เพื่อนๆครับเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับวันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับ5วิธีดูแลรักษาหม้อน้ำรถยนต์นะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานหม้อน้ำรถของเรานะครับรวมถึงระบบระบายความร้อนนะครับมีวิธีไหนบ้างนะครับผมสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้นะครับส่วนใหญ่อายุเฉลี่ยของหม้อน้ำนะครับจะอยู่ประมาณสัก 8-10 ปีขึ้นไปนะครับหรือประมาณสัก 200,000 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับหม้อน้ำนะครับมันจะเริ่มเสื่อมสภาพนะครับสังเกตจากภายนอกเนี่ยสีมันจะเริ่มซีดเริ่มจางนะครับพลาสติกสีดำก็จะซีดลงนะครับมีรอยให้เพื่อนๆหมั่นตรวจสอบระดับน้ำในถังพักหม้อน้ำอยู่เป็นประจำนะครับให้เพื่อนๆหาถังพักหม้อน้ำก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหนของเครื่องยนต์นะครับถังพักหม้อน้ำนะครับจะเป็นถังพักสีขาวแบบนี้นะครับผม 2นะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับใช้น้ำยาหม้อน้ำครับหลายๆท่านนะครับอยากจะตรวจเติมแต่ไปใช้น้ำเปล่า
ไหนบ้าง ครับวิธีแรก
<laughs> น้ำเปล่าไม่แนะนำนะครับผมให้ใช้น้ำยาหม้อน้ำนะครับหากกังวลให้ซื้อน้ำ